ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลปะคำวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับโชว์ชุดใหญ่ไฟกระพริบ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  เนื่องจากปีที่แล้วนะคะหนูเห็นคุณยายท่านนะคะมาร้องเพลงโคราชได้ทิปเยอะมากเลยนะคะพวกหนูนะคะก็เลยอยากร้องเพลงโคราชกัน แต่ก่อนที่จะไปชมเพลงโคราชนะคะ มาฟังพวกหนูแนะนำตัวกันก่อนค่ะ เอฟค่ะ เอฟค่ะ หนูชื่อเอฟมากับกันและก็มากับเพื่อน
กันค่ะ กันค่ะ หนูชื่อกันมากับเอฟแล้วก็มากับเพื่อน
เพื่อนค่ะ เพื่อนค่ะ
ไหนล่ะเพื่อนแก
โอ๊ยเดี๋ยวฉันจะแนะนำเพื่อนฉันให้ฟัง นี่ยายจุ๋งหลานยายหวาน จัดโต๊ะจีน สงสัยจะรวยยายหวานอย่าลืมมาให้ตีบฉันเด้อ มามาฉันรออยู่หน้าเวที ส่วนคนนั้นยายไอเดีย แม่เขาขายยำอยู่กับตลาดนี่แหละ ขายเพชรเจิน เวลาไปสั่งยำนะอย่าลืมเด้อบอกเขาว่าอย่าเผ็ดมากเผ็ดปากเจอแซ่บจริงๆเลย ส่วนคนนี้ยายเนยหลานยายนีดบ้านอยู่หลังตลาดนี่ ส่วน พระเอกของเรารูปหล่อของเองนี่ เมฆ หลานตะสวน เด็กบ้านโคกนิ้ว คนต่อไปนี่ยายโบคนแถวบ้านฉันเอง คนต่อไปยายมุกนี่ เขาแม่เขาขายน้ำอยู่กับตลาดนี่
มีทั้งน้ำโค้กน้ำปั่นน้ำกาแฟ หลังจากแสดงเสร็จยายหน่อยจีให้กินฟรีใช่ไหมคะยายน้อย
คนต่อไป ยายปิ่น ลูก ยายอัน ขายเฮ็ดกระพักหวานอยู่กับตลาดเฮ็ดสารพัดอย่างเลย ส่วนคนนี้น้องจูนเด็กป.2โรงเรียนอนุบาลปะคำเองนี่แหละ คนต่อไปนี่ ยายอังชันหลานยายลานขายของชำคนนี้ ยายฝ้าย เด็กอนุบาลเด็กปะคำคือกันส่วนนี่ยายบุ๋มบิ๋มหลานเจสายขายพักไม่มีใครไม่รู้จักแกเก็บ ค่าตลาดทั้งเช้าทั้งเย็น
อันนี้คิดมุกเอง
ส่วนแกนะใคร
ฉันหลานยายปานขายไข่มีคุณภาพดีราคาถูก
ส่วนฉันหลานยายนกขายข้าวต้มมัดอยู่หลังตลาด อร่อยจนอย่าลืมไปอุดหนุนกันเด้อ ฉันโฆษณาให้ฟังแล้ว อย่าลืมให้ทิปฉันเด้อ มามาฉันรออยู่สปอนเซอร์นะ จ้า มามาไปฟังเพลงโคราชกัน